สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ผมอยู่ซันบรามันและชาโลเล่นะครับผม ฟาร์มวัวที่ใหญ่เบอร์ต้นๆของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับผม เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเฮียซันหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮียซันนะครับเฮียซันกิติศักดิ์กุลวัฒนาพงศ์นะครับเจ้าของฟาร์มซันบรามันชาโลเล่นะครับอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
รบกวนเฮียฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ครับเบอร์ติดต่อเฮียซันนะครับ 081-933-2766 นะครับช่องทางติดตามของเฮียซันก็จะมี 2-3 ช่องทางนะครับมี Facebook นะครับครูซันแล้วก็เพจฟาร์มนะครับซันบรามันชาโลเล่นะครับแล้วก็ TikTok นะครับซันบรามันปีนี้นะครับตั้งแต่มกรามาน่าจะเข้า30กว่าแล้วนะครับ
ครับผม
30-40 ตัวแล้วนะครับ
3-4 สิบตัว
ครับทยอย
ครับผม
หย่านมตั้งแต่ชุดปลายปีที่แล้วต่อเนื่องมาแล้วก็มีคลอดต่อเนื่องทุกสัปดาห์เนี่ยครับ
ครับผม
เพราะว่าวัวที่ฟาร์มตอนนี้น่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 150-160 ตัวนะครับ
โอ้โห
แล้วก็มีชุดเนี้ยครับอย่างชุดเนี้ยเป็นชุดแม่ท้องพอเราอัลตราซาวด์เจอหลังจาก2 เดือนเนี่ย
ครับ
ก็ย้ายมาขังรวมกัน
ครับผม
ก็จะทำเป็นระบบไปตลอดนะครับ
ครับ
ไม่ว่า ภาวะตลาดจะเป็นยังไงเรามองตลาดให้ขาด
อืม
ส่วนระบบในฟาร์มเนี่ยเราทำต่อเนื่อง
ครับ
ไม่มีชะลอไม่มีพักเราดูตามจังหวะแค่หลักๆแค่ตามฤดูกาลที่เราต้องขยันดูช่วงอากาศช่วงอะไรเงี้ยครับกับพวกอาหาร
ครับผม
ก็จะแบ่งเป็น หลายๆส่วนประสานกันนะครับเรื่องการดูแล การผสมการให้วัคซีนแล้วก็พวกอาหารก็จะดูทุกๆอย่างนะครับคือ
ครับผม
วันหนึ่งเนี่ยผมจะออกมาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นถ้าช่วงกลางวันถ้าไม่ร้อนมากก็ออกมา แล้วก็หลักๆก็จะคุยกับพี่หมอในฟาร์มหมอเต๋าเป็นผู้จัดการฟาร์มที่ฟาร์มครับ
ครับผม
เขาจะไม่ค่อยจะเงียบๆหน่อยแต่ถ้ามีอะไรก็เข้ามาปรึกษาหรือว่าถ้าอยู่ในละแวกเนี้ยเขาก็ช่วยออกไปดูให้ได้ครับ
อืม ครับ
ส่วนมากที่ฟาร์มนะครับก็จะเป็นช่วงเช้าจะให้เป็นอาหารข้น
ครับ
หรือบวกฟาง แล้วก็เสริมพวกฝุ่นข้าวโพดหรือว่าลำนิดหน่อย ก็ตกประมาณตัว1 โลถึง2 โลนะครับ
แค่นี้เลย
ครับแล้วก็เสริมฟางต่อ
ครับผม
แล้วก็สายๆก็จะปล่อยเดินเล่นบ้างถ้ายังมีหญ้าก็ปล่อยเดินเล็มหญ้าบ้างแต่ถ้าเกิดหญ้าแห้งหรือหญ้าเตียนแล้วเนี่ยก็ จะปล่อยแค่เดินออกกำลังกาย
ครับ
เที่ยงเราก็จะเอาเก็บกลับหรือว่าบางครั้งถ้าอากาศมันร้อนเกิน40ขึ้นไปเนี่ยจะไม่ให้ปล่อยให้อยู่คอกเคี้ยวฟาง
ครับผม
เพราะว่าบางครั้งการปล่อยไปเราไม่มีหญ้าอะไรให้เขาเล็มเนี่ย
อืม
จะเหมือนการเผาผลาญพลังงานเขาเปล่าๆ
ยิ่งผอมเลย
เหมือนใช่เหมือนกับบางครั้งเนี่ยแบบเห็นวัวชาวบ้านเนี่ยที่ทุ่งนาไม่มีฟางไม่มีหญ้าแล้วเนี่ยเราปล่อยเข้าไปเนี่ยเราไปตากแดดเนี่ยเราไม่มีคนช่วยดูหลายๆครั้งมีน็อกมีอะไรบ้างประมาณ30 ปีก่อน
ครับ
ที่บ้านเนี่ยเอาวัว ไถ่ชีวิตที่ขึ้นไปส่งลงค่าย1คู่
โอ้
2ตัว มาเลี้ยง30เกือบ40 ปีมั้งประมาณเกือบ 40 ปีอะตั้งแต่เราเด็กๆเอามา2ตัว
ครับผม
จาก2ตัวนั้นน่ะมันแพร่กลายเป็น14
โอ้โห
2ตัวตัวผู้ตัวเมียคู่นั้นน่ะเอามาออกลูกออกหลานออกเหลนเนี่ยมาเป็น14พอถึงหลังจากนั้นมาประมาณร่วม10
ครับผม
ปีเนี่ยเราก็เข้าไปดูไอ้2ตัวนั้นน่ะมันก็กลายเป็นพ่อวัวใหญ่มาก
ครับ
ชื่อดำแล้วก็ ตัวแม่มันตัวเมียมันแล้วก็ มันจะออกเป็นผู้7เมีย7 เราไปดูวันที่เราเริ่มเข้าไปตัดสินดูเนี่ย
ครับผม
ช่วงนั้นเนี่ย มีลูกวัวคลอดตัวหนึ่ง
อืม
คลอดปุ๊บ เราก็ไปดูลูกน้องก็เริ่มป้อนนมป้อนเลย
ครับ
สักพักหนึ่งมันตายเราก็ไปดูว่า มันไม่สมบูรณ์ปากมันเบี้ยวอะไรเงี้ยเราก็ไปศึกษาเฮ้ยเกิดจากอะไรเงี้ย
ครับ
สุดท้ายคือเลือดมันชิดมาก
อ๋อ
พวดไปขึ้นเหลนอะไรเงี้ยจากไอ้ที่ซื้อมา2ตัวมันขึ้นทับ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 ไปเงี้ย
ครับผม
เราส่วนตัวเราเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์ เราก็เข้าไปจัดการฝูงให้ เริ่มมาเอาตัวผู้ออกทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็เหลือตัวเมีย7ตัว เราก็เริ่มหาพ่อพันธุ์มาเราก็เริ่มศึกษา ด้วยความแบบเรารักสัตว์เนี่ยเราก็เริ่มดูจากเอ้ยบรามันร้อยหรือแบบสายพันธุ์อะไรเงี้ยสุดท้ายก็เริ่มจากบรามันร้อยตัวผู้ตัวหนึ่งเอามา
ครับ
เลี้ยงไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มเห็นความต่างเนี่ยว่าแบบ เอ้ยเราเสียเวลาเลี้ยงเท่ากัน กินก็พอๆกันแต่ว่าเวลาให้ผลผลิตมาเนี่ยลูกมันต่างกันเยอะ
ครับผม
เราก็เริ่มเบนมาเล่นเป็นบรามันร้อยเกือบหมดตัวลูกผสมก็ทยอยทยอยทยอยออกไปเกือบหมด
ครับ
แล้วก็ช่วงเริ่มต้นมาอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาถูกทางมาเป็นบรามันร้อย จน เลี้ยงมา10 กว่าปีกับ20 ปีเนี่ยเมื่อร่วม10 ปีที่แล้วก็เป็นชาโลเล่
ครับผม
ชาโลเล่เราก็เริ่มศึกษาอีกอะ
ครับ
พอผลผลิตจากบรามันร้อยเนี่ยเราก็สะสมทุนได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็มาศึกษาว่าเฮ้ย ชาโลเล่เนี่ยมีชาโลเล่แบบไหนที่มันทนร้อนได้อะไรเงี้ย ประกอบกับช่วงนั้นพวกพี่ๆน้องๆในกลุ่มที่สนิทมากเนี่ยกลุ่ม 12 Breeder เนี่ยเขาบินไปอเมริกาพอดี ก็เลยถามว่าเฮ้ย พี่เฮียอะไรเงี้ยว่าชาโลเล่ที่แบบทนร้อนมีไหมบอกเอ้ยที่อเมริกามี
ครับผม
แล้วก็แบบประกอบกับ ฤดูนั้นที่เขาไปกันเนี่ยเจอฟาร์มที่ค่อนข้างจะโอเคที่แบบได้แกรนด์แชมป์บ่อยแล้วก็มีลูกวัวเยอะให้เลือก ก็เลยเป็นที่มาของการนำเข้าเดอะซัน
ครับผม
เดอะซันคือพ่อวัวชาโลเล่ตัวรักของผมที่เป็นลูกแกรนด์แชมป์จากอเมริกาแล้วก็มาจ่ายลูกในเมืองไทยตอนที่รีดน้ำเชื้อในเมืองไทยแล้วเนี่ย ก็ให้ลูกติดรางวัล ประมาณ120 ถึง 130 รางวัล
โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดมาก
แต่ปัจจุบันอายุเริ่มเยอะแล้วน้ำเชื้อเริ่มบาง
ครับ
ใช้ได้แค่ผสมจริง
อ๋อ
แล้วก็ส่วนน้ำเชื้อยังพอมีสต็อกอยู่แต่ไม่มากละ
ครับผมโอ้โหราคาน้ำเชื่อเท่าไหร่ครับเฮีย
ยังขายอยู่200 บาท
200 บาทเอง
ใช่แต่ว่าสักพักเนี่ยจะปรับไปเป็นหลอด500ละ
โอ้โหนี่ครับผม ครับผม
เพราะว่าจะเก็บไว้ส่วนหนึ่งประมาณ500 ถึง 1,000 หลอดเก็บไว้ส่วนตัวเดี๋ยวจะแบ่งให้คนที่เขาเป็นแฟนคลับจริงๆนิดๆหน่อยๆครับ
ครับผม
ผมรู้จักพวกน้องๆเยอะ พี่ๆน้องๆเยอะแล้วก็ได้รับโทรศัพท์ได้รับแชทได้รับไลน์ได้รับMessenger เข้ามาเยอะก็มีการซื้อขายจุดไหนเขตไหน
ครับ
เขาก็จะเล่าอธิบายให้ฟังว่า จุดนี้พ่อค้า เป็น กัมพูชาจุดนี้เป็นพ่อค้าจีนเวียดนามตลาดนี้เท่าไหร่ตลาดนี้เท่าไหร่แล้วก็ที่เขาชั่งจุดนี้เท่าไหร่แล้วก็ภาคกลางเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับผม
คือตัวเฮียเป็นคนรับข่าวสารเยอะมาก
อืม
หลายๆคนคิดว่าเฮียทำวัวขุนไม่ใช่เฮียแค่
<laughs>
อธิบายแล้วก็บอก ให้นักเลี้ยง มีความสบายใจขึ้น
ครับ
เพราะว่าตลาดเนี่ยมันกำลังกลับมา
อืม
ถ้าเกิดติดตามในโซเชียลของเฮียเนี่ย 2-3 เดือนที่ผ่านมา เฮียจะบอกตลอดนะว่าราคากำลังจะกลับมา
ครับผม
ซึ่งหลายคนอ่ะตอนแรกอ่ะไม่เชื่อ ซึ่งเฮียบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงก็มาเพราะว่าตอนเนี้ยตลาดเนี่ยเริ่มได้ยินพ่อค้าเข้าเริ่มเข้าจุดนี้จุดนี้แล้วเริ่มมีออเดอร์มาเริ่มมีเสียงโทรศัพท์กิ้งก้างมาให้เตรียมนะอะไรเงี้ย ปึ๊บตอนแรกอ่ะหลายๆคนที่แบบเข้ามา แซวอะไรเฮียบ้างในโซเชียลเนี่ยเฮียก็เข้าใจอ่ะนะว่าบางครั้งแบบบางคนเขาไม่ได้ติดตามโซเชียลแล้วก็แบบรอพ่อค้าอะไรเงี้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอเราอยู่ตรงจุดตรงกลางเนี้ยเราก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงโดยที่เฮียไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะเฮียก็พยายามจะบอกในการจัดการในการวางตำแหน่ง
ครับผม ครับ ครับผม
position ของตัวเองในการเลี้ยง
ครับผม
เพื่อให้คนเลี้ยงเนี่ยสบายใจ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้มา 2-3 เดือนถึงณวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยวันที่5
ครับ
พฤษภาคม 67เนี่ย เฮียว่าก่อนหน้านี้ที่เฮียบอกกับตอนนี้มันดีขึ้นมาพอสมควรแล้วนะ
ครับผม
แต่อยู่ที่ว่าสเปควัวที่เรามี
อืม
ชนิดวัวอายุเพศ ขนาด
ครับ
ไซส์อายุเนี่ยว่าตรงกับตามที่ตลาดต้องการไหม อันนี้ก็สำคัญแต่ว่า ผมว่าส่วนตัวเนี่ย อาจจะบวกขึ้นไปกว่านี้หน่อย
ครับ
ราคากลางน่าจะอยู่ประมาณ90 ถึง 100เนี่ยน่าจะเป็นราคาโอเค
ต่อกิโล
แต่ตอนนี้ที่ได้ยินมาคือ80ปลายๆถึง90 ภาพรวมนะแต่ว่า
ครับผม
ส่วน แต่ละพื้นที่ในรายละเอียดเนี่ยก็ต้องดูต่อไป
ครับผม
แต่เบื้องต้นที่เราคุยกันตอนเนี้ย
ครับ
แต่ที่เฮียบอกอะว่ามันจะต้องดีขึ้น กว่าแต่ก่อนแน่นอนเนี่ยนะเวลาเนี้ยเฮียว่าโอเคแล้วหนึ่ง การแข่งขันของพ่อค้า
อืม
สอง ปลายทางที่เข้าไปรับ
ครับ
ครับสามแล้วก็ชนิดวัว สี่ความสมบูรณ์ของวัว
นี่
อันนี้สุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุดเลย
ถูกแพงแต่ว่าถ้าเกิดสภาพไม่ได้
ครับผม
แห้งกระดูกซี่โครงเนี้ยก็ต้อง
อืม
เห็นใจเขาด้วย
ครับ
อันนี้เฮียพูดถึงภาพรวมนะ
ครับ
ของวัวทั่วไปวัวตลาดแต่ว่าถ้าเป็นวัวพันธุ์ก็อย่างน้อยก็คุณภาพ
ครับผม
ความสม่ำเสมอ อะไรเงี้ยความชัดเจน
โอ้โหนี่สุดยอดมากเลยครับ
ครับ
ตั้งหน่อยครับเฮียยังให้เฮียพาเดินดูวัวสักหน่อยได้ไหมครับโอเค
ได้ครับได้ครับ ที่ห้องเนี้ยก็จะเป็น
เฮียพาดูตัวไหนก็ได้ครับ
วัวท้องนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นวัวท้อง
ใช่
ครับผม
เป็นบราห์มันร้อย
ครับ
ชาโลเล่ร้อยชาโลเล่เลือดสูงครับ
สวยทุกตัวครับ
ก็จะเลี้ยงแบบกลางๆนะครับเลี้ยงให้เขาอย่างน้อยไม่เห็นซี่โครงเพราะเราเลี้ยงแม่พันธุ์
ครับ ครับผม
ท้องก็จะเริ่มออก
ครับ
ท้องย้อย
ผมถามหน่อยเฮียปล่อยไหมอย่างเช่นแม่พันธุ์อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเก็บไว้อย่างเดียว
แม่พันธุ์ก็แบ่งออกด้วยนะครับตามอายุตามขนาดตามพันธุกรรมอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
ครับแล้วก็
อ่า
ชอบตัวไหนเพราะวัวมันเยอะ 100 กว่าตัวถ้าอยากเลี้ยงวัวจริงก็มาดูที่เนี่ยมีหลายสเปค
ครับ ครับผม
แต่ส่วนมากถ้าเกิดเป็นมือใหม่ก็จะให้เอาลูกวัวหย่านม1 ขวบไปเลี้ยงกัน